สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นสเวตเตอร์มีฮูดผู้ชายนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ น้ำหนักร้อยโล ราคา หนึ่งหมื่น บาท จำนวนนะคะเราประมาณการคร่าวๆก่อน อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ห้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ต้นทุนประมาณ ห้าสิบ บาทนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะตัวแรกของหนูมาค่ะลูกค้าค่ะอยู่นี่เกอร์ค่ะพี่นางจ๋า
ค่ะ ยังไงคะ ปาด
อ่ะสวยๆเลยมีฮูดทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋ามีฮูดทุกตัว
ค่ะ
อาจจะมีทั้งขาหน้าและก็แบบว่า
สวมหัว
อาสวมหัวคละนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าบางท่านบอกว่ามีฮูดคืออีหยัง มีฮูดคือเสื้อกันหนาว มีหมวกค่ะ ลูกค้าจ๋า จะเป็นเสื้อกันหนาว มีหมวกแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ส่วนจะเป็นแบบสวมหัวแบบนี้มีคละมานะคะ แบบซิปแบบนี้มีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋า เน้นเป็นของผู้ชายนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่ครั้งแรกของทางบริษัทบัคเราเลยสำหรับงานล็อตนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ร้อยโล ราคา หนึ่งหมื่น บาท สุดคุ้มมากค่ะ
ใช่ค่ะมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าเพิ่งลงมาเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพิ่งลงมาเมื่อวานนะคะตัวนี้ใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ
เอฟ ได้เลย
ได้เลย
ดูลูกค้าอุ้ยสวยๆเลย
ค่ะ
เป็นอันนี้เป็นแบบว่าสวมหัว
ค่ะ
สวมหัวก็สวย
อ่ะ
ขาหน้าก็สวยลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะแก๊ปค่ะ
ค่ะ ไม่มีอีกแล้วว้ายว้ายอุ้ยนะ
อะไรเอ่ย
พี่จะออกน้ำ
โอ้
น้ำ
ย เอาเหมือนกันพี่นางเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยแต่คนละสีลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์แก๊ปเหมือนกันนะคะ
ป๊าด
ของน้ำเป็นซิปไหมคะ
ของนะไม่ซิปค่ะเหมือนกันเลย
ของพี่เป็นซิปค่ะ
อ๋อของพี่เป็นซิป
ใช่ค่ะ
โอ้ย ไม่ไม่ไม่ซิปแต่เหมือนกันนะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสีเขียวเป็นฐาหน้า สีน้ำเงินเป็นแบบสวมหัว แต่ยี่ห้อแก๊ปเหมือนกัน
อ่ะ
อาจจะใส่คู่แฟนก็ได้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายใส่คู่กันได้เลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แต่ในกระสอบนี้ไม่แน่นะ อาจมีของผู้หญิงปนมาก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า เพราะว่าเป็นงานมาครั้งแรก เราเห็นของไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
พี่นา ง Under
Under Armour
ลูกค้าจ๋า Under Armour
ค่ะ
Under Armour
Armour
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวยตัวนี้หมวกหมวกก็แบบว่าเป็น
ค่ะ
Under ตรงนี้อุ้ยสวยพี่นางตัวนี้สวยมาก
ค่ะ Uniqlo
ป้าต้นทุนห้าสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋า Under หนูก็มา
ค่ะ ค่ะ
Uniqlo ก็มี
ก็มี
Gap ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อว่ามีอะไรบ้างนะคะ
มา ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวหมวดนี้สินค้ามาใหม่สดสดร้อนๆ ลูกค้าจ๋าลงตู้เมื่อวานนี้กันเลยทีเดียวสำหรับมีฮูดผู้ชายของเราลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะ ผู้ชายเราวัยรุ่นใส่ได้นะคะวัยกลางคนวัยทำงานใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะและตัวนี้ไม่ได้ใส่ได้แต่ผู้ชายลูกค้าจ๋าผู้หญิงก็ใส่ได้
ยังไงคะ ได้
ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะตัวนี้อาร์
ได้
จี ยู ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นบุคคลนิดนึงข้างในนะคะลูกค้าจะอาจจะแบบว่าไว้ใส่ช่วงหน้าหนาวเนาะอันนี้นะคะเอาสวยแหละ
ค่ะ อ่ะ ได้เลย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ชอบมากต้นทุนของเขาประมาณการ ห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณ ห้าสิบ บาทต่อตัว
ป้าสีพี่นางจ๋า
ป๊า ดดิสนีย์ค่ะ อุ้ยตัวนี้น่าจะเป็นของผู้หญิง
ใช่ค่ะ น่าจะมีของผู้หญิงติดมาด้วย เอาเอาเอาตัวนี้สีเหมือนกัน
อ่ะ ยังไงคะ
อุ๊ยอันนี้อะไรนะ ตัวชีสอะ
ตัวชีสอ่ะ
ตัวชีสอะเขาชื่ออะไรไม่รู้
เขาชื่ออะไรคะ
<laughs> ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เขารู้ว่าเป็นตัวก้อนชีสนะคะทุกท่านจะเอาสวยแท้
เอาลูกค้า
น่ารักแท้ตัวนี้
ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ มาได้เลยลูกค้าจ๋า ซี เอฟ มาได้เลยกระสอบนี้หนึ่งร้อยกิโลในราคา หนึ่งหมื่น บาทลูกค้าจ๋าเป็นสเวตเตอร์มีฮูดผู้ชายนะคะอาจมีผู้หญิงคละมาบ้างแต่เน้นเป็นผู้ชายหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่างานมาใหม่เราเห็นของพร้อมกันเลยลูกค้าจ๋าแต่คุ้มมากในราคาต้นทุนห้าสิบบาทลูกค้าจ๋า
แก๊ปค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำตัวนี้ไม่จำเป็นต้องขายหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าเขาใส่ได้ตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ใส่กันดงกันแดดเนาะพี่นางเนาะใส่แบบว่าคุมลมนะคะลูกค้าค่ะเวลาขับลงขับรถหรือว่า
ค่ะ ได้เลย ค่ะ อ่า
กลุ่มนักลงนักเรียนนักศึกษานักศึกษาใส่ได้หมดนะคะลูกค้าจ๋าอย่างทุกวันนี้เราเวลาขับรถไปไหนมาไหนก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องใส่เสื้อคลุมนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านช่วงเช้าวันนี้ลูกค้าจ๋ารายการแรกเป็นมีฮูดผู้ชายยั่วๆไปเลยลูกค้าจ๋าป๊าดสะอ่อนแห้ง
ขายได้ตลอดนะคะ สวยเลย
ใหม่มากลูกค้าจ๋าสะอาดมากมือสองคัดเกรด
Uniqlo ค่ะ
A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะกาไก่ก็มีมานะ
กาไก่เลอขอบ
เลอฮอป
อ่ะเลอขอบก็มา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าวิแบรนด์หลากหลายเด้อพี่นางจ๋าแบรนด์หลากหลายเลยอันนี้อะไรเอ่ยเอาสวยแถะสีแดง
หลากหลายมาก อันนี้อะไรเอ่ย
ลูกค้าจ๋า อย่างที่แจ้งอาจจะมีเป็นงานผู้หญิงปนมาด้วยนะคะลูกค้าแต่ว่าก็ดีเลยที่มันมีงานผู้หญิงปน
ค่ะ ค่ะ เอาดอค่ะ
คือแบบว่าเข้ามาในหนึ่งร้านมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายให้เลือกเลยนะคะสวยๆเลย
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าก็คุ้มมากนะคะถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงปนก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะใช่ค่ะ
ได้ทั้งผู้หญิงได้ทั้งผู้ชายไม่ต้องสมมติว่าเรามาเป็นแฟนคู่กันมาไม่ต้องแบบว่าฉันจะซื้อร้านนั้นแล้วเธอไปซื้อร้านนี้อะไรแบบนี้อ่าสามารถซื้อได้ในหนึ่งร้านนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะไม่ต้องเลยนะคะ ใช่ค่ะเอาอันนี้เขียนว่าทีมบีเวอร์
ซาร่าป๊าดแบรนด์แหม
สวยแท้
อ่ะลูกค้าจ๋าซาร่าห้าสิบบาท เลอขอบห้าสิบบาท อันเดอร์ห้าสิบบาทดิสนีย์ห้าสิบบาท Uniqlo ห้าสิบบาทลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวนะต้นทุนต่อตัวห้าสิบบาทโดยประมาณการ
เอาตัวนั้นสวยแท้สีฟ้า
เอากันยังว่าซาร่า
มัวแต่ดูไอ้บีเบอร์อยู่นะลูกค้าจ๋า
โอ้ย
อ่ะ Uniqlo อ่ะป้าแบน
เข้าไปถึง เข้าไปถึงศรีสะเกษแล้ว
เพิ่งหันมาเห็น
เพิ่งมาใช่ไหมคะ
อ่ะ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยตัวนี้สินค้ามีมาไม่เยอะนะคะมีมาไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถแจ้งได้เลย
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ได้เลย
เมื่อวานหลายๆท่านอาจจะเห็นนะคะลูกค้าจ๋าว่ามีสินค้าเข้าใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะบอกเลยว่าสินค้าที่เข้าใหม่ก็หมดเกิน
ว่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
อ่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใครที่สนใจตัวไหนสักอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยอะไรเอ่ย
อุ๊ย อุ๊ย
Uniqlo ค่
อุ๊ย
ยังไงคะน้ำคะ
อุ๊ย ซูเปอร์
ลูกค้าจ๋า
โอ้ซูเปอร์
ชูพิ
Supreme โอ้ยซูเปอร์ลูกค้าจ๋าหนูไม่รู้ว่าตัวนี้ของแท้หรือของก๊อปหรือยังไงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าลูกค้าขาดูมี
ม
Supreme ด้วย
อ่ะ
มี Supreme ด้วยหนูบอกเลยถ้าตัวนี้ของแท้หนูบอกเลยที่เหลือคือกำไรแล้ว ตัวนี้คุ้มแล้วหนึ่งตัวคือคุ้มแล้วนะคะลูกค้าจ๋าดูลายข้างๆค่ะลูกค้าขาสำหรับใครที่ดูเป็นนะคะสามารถดูได้อีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าเอาคือสวยเนี่ย
ป๊าดอ่ะ
Supreme ป้ามีป้ายตรงนี้พร้อมลูกค้าค่ะ Supreme Supreme นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
Supreme นะคะอุ้ยอยากได้
เอาลูกค้าจ๋า
อยากได้ตัวนี้แม่อยากได้ตัวนี้แม่ลูกค้าจ๋าอ่ะใครที่เล่นงานตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋ามี
ค่ะ
Supreme ด้วยหนึ่งตัวแต่ว่าไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานก๊อปนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานก๊อป
ค่ะ อ่ะ
ลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
หนูไม่อยากจะบอกเลยว่า Supreme ตัวหนึ่งถ้าซื้อราคามือหนึ่งสามารถดาวน์รถได้นะคะลูกค้าจ๋า
ว่า โอ้โห
โอ้ยอ่ะ
ดาวรถมอไซค์
อ่ะได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าโอ้อย่าว่ามอไซค์เด้ออ่ะลูกค้าค่ะสวยเลยตัวนี้นะคะเดี๋ยวลูกค้าใครที่เล่นเป็นไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ เอาอะไรนะ
ว่าแท้หรือว่าไม่แท้นะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าจ๋า
เอาคือตาดีแถบเจอ Supreme ไหม
ใหม่มากสะอาดมากลูกค้าจ๋าแนะนำเลยกระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าอย่างที่น้ำบอกเมื่อกี้นะคะลูกค้าจ๋าป๊าดใหม่อีหลีเดอร์ต้นทุนห้าสิบบาทได้อีกอย่างก่อนเมื่อกี้ซูพีม
อ่ะ Supreme Supreme อะไรนะซูเปอร์
โอ้ ไม่พี่รู้ว่าซูว่าซูพีมแต่มันออกเสียงซูเปอร์
อ่ะ
ปากกับสมองมันไม่ balance กัน
ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะแนะนำค่ะสำหรับหมวดนี้เรื่องไซส์ก็คะมาเลยนะคะ S M L นะคะลูกค้าจาก
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
S M L นะคะ
อ่าเสื้อยืดแขนสั้นผู้หญิงมี
งาน ยูเอส
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากรีวิวนะคะ เอ้ยฝากติดตามรีวิวนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ๋อรีวิว
plan ให้เร็วๆนี้นะคะ
ค่ะลูกค้าจ๋าฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอยากดูสินค้าหมวดไหนอยากเห็นรีวิวหมวดไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแบบว่าเราจะจัดคิวรีวิวให้เนาะถ้าสินค้ามีสต็อกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ เอา อันนี้ Uniqlo ลูกค้าจ๋าเหมือนกันกับตัวนี้แต่คนละสี
อันนี้ดิสนีย์น่าจะเป็นของผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าดิสนีย์ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอะไรนะหนูมาลีใช่ไหม
ค่ะ หนูมา
หนูมาลี
โอ้อ่ะลูกค้าจ๋ามาต่อกันที่มีฮูดของเราค่ะลูกค้าจ๋ามีฮูดผู้ชายนะคะอาจมีผู้หญิงคละมาบ้างนะลูกค้าจ๋าแต่คุ้มมากนะถ้าเกิดมีผู้หญิงคละมาด้วยผู้ชายมาด้วยก็ถือว่าคุ้มไปเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
หนึ่งกระสอบได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ต้นทุนสุดคุ้มด้วยนะคะห้าสิบบาทต่อตัวลูกค้าจ๋าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะลูกค้าอาจจะขายตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆกันไปเลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีมีรีวิวบ่อยๆเด้อลูกค้าจ๋าแล้วก็สินค้าเพิ่งเข้าล็อตแรกด้วยนะคะลูกค้าค่ะใครที่สนใจสามารถ
อ่า ใช่ค่ะ
F มาได้เลย
ได้เลย
หนึ่งหมื่นบาท
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าอะ
เท่านั้นนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ
น้ำหนักร้อยกิโลราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าส่วนจำนวนตัวเราก็ประมาณการให้คร่าวๆนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ต้นทุน ห้าสิบ บาทต่อตัวลูกค้าจ๋าประมาณการคร่าวๆเด้ออุ้ยอันนี้ลายสวยอะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย อุ๊ยของพี่นางพี่นางพี่นางประชันกันนิดนึงของหนุ่มมิกกี้ค่ะพี่นางจ๋า
ยังไงคะ อะไรจ๊ะ
Uniqlo เด้อมิกกี้นะคะแต่เป็นของ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าโอ้ขึ้นน่ารักแท้
ค่ะ เอาคือสวยแท้
ตาหักแท้ลูกค้าจ๋าสวยเลยแนะนำนะคะอุ๊ยแล้วผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเอาขึ้นดีแท้คือสวยแท้
ค่ะ ค่ะ ได้เลย เอา ใหม่มากสะอาดมากลูกค้าจ๋าที่รื้อมาแทบจะไม่เจอเสียเลยนะ แต่ว่าปกติขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเรา ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าจ๋าเอาลูกค้าจ๋าไม่แห้งสะอาดแห้งลูกค้าจ๋าซื้อไปหนึ่งกระสอบ ลูกค้าสะบัดขายได้เลยนะ รีดขายได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆนะคะ ต้นทุน ห้าสิบ บาทต่อตัวเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสำหรับหมวดนี้นะคะอุ้ยตัวนี้อะไรเอ่ยคือสวยแท้
ค่ะ ยังไงคะ
ชอบแบบนี้มากเลยค่ะพี่นางจ๋าเจอตัวเด็ดๆอีกแล้วนะคะโอ๊ย
อ๋อ อะไรคะอะไรคะ
เชือกเชือกเชือกติดเชือกติด
เชือกติดเชือกติดอันนี้ Adidas
เชือกติดเชือกติด อ่ะอาดิดาสก็มา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีหลากหลายอุ้ยนี้เลอขอบ
กาไก่
เลอขอบกาไก่ค่ะ
อ่ะ
กาไก่หนูก็มาถ้วยตาไก่นะคะลูกค้าจ๋าก็มานะคะ
ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เอาสวยแท้
อ่ะ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าดลูกค้าจ๋าไม่อยากไปต่อเลยลูกค้าเอาไม่อยาก
ไม่
ไม่อยากหยุดเลยลูกค้าจ๋า
เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อสวยแท้ลูกค้าอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นของ
เดี๋ยว วันนี้เรา กินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะเป็นเสื้อทัวร์เสื้อวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ อ่ะน้ำพี่ขอคนละตัวสองตัวพี่สิไปแล้ว นี่เลยลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆนะลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาห้าสิบบาทต่อตัวซ้ำนั่นเลย
อืมกันแอนโรสค่ะ
การเรียนรู้คืออะไรคะ
เป็นเหมือนวงค่ะเสื้อวง
อ๋อ เสื้ออุ้ยสวย
อุ้ยสวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋า อันนี้มีอันนี้ด้วยมีมีเข็มขัดมาให้ด้วยค่ะลูกค้าเอาคือสวยแท้ลูกค้าจ๋าคือสวยแท้แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ค่ะ เอา ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสุดท้ายเราปิดท้ายของตัวน้ำสีแดง และก็ของตัวนางค่ะ Converse ค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ ย โอ้ยคือคนคักคนเนี่ยแท้
Converse ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะขอปิดท้ายที่แบรนด์ Converse ของเราลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีมาหลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าสะอ่อนแห้งนี่เด้อลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะอ่ะนี่เลยลูกค้าจ๋า Converse ก็มาป้าสะอ่อนอีหลีค่ะลูกค้าจ๋าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสเวตเตอร์มี hood ผู้ชายนะคะอาจมีผู้หญิงคละมาบ้างเนาะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ น้ำหนักร้อยโล ราคา หนึ่งหมื่น บาทจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ